สิ่งที่คนส่วนใหญ่ถามผิดเลยนะคำถามก็คือเขาจะถามว่าทำยังไงถึงจะได้สิ่งนี้ทำยังไงถึงจะรวยทำยังไงถึงจะได้แฟนที่ดีทำยังไงถึงจะได้บ้านหลังใหญ่คือคนส่วนใหญ่จะตั้งคำถามว่าทำยังไงถึงจะได้สิ่งเนี้ยเขามีความคิดว่าทำ X แล้วจะให้ได้ Y เพราะเขาคิดว่าการกระทำคือตัวกำหนดผลลัพธ์จริงๆไม่ใช่คำถามไม่แท้จริงที่ถูกต้องเลยนะที่ผม coaching ลูกศิษย์ทุกคนเลยนะผมจะบอกว่าแทนที่จะถามว่าทำยังไงให้ถามว่าฉันต้องเป็นใครที่ถึงได้สิ่งนี้เปลี่ยนตัว being เปลี่ยนสิ่งที่คนคนนั้นเป็นฉันต้องเป็นใครฉันถึงจะได้เงินตัวนี้ที่ฉันต้องการสมมติคุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่เดือนละล้านเดือนละสิบล้านฉันต้องเป็นคนยังไงที่เงินเดือนละล้านเป็นเรื่องของฉันในเรื่องปกติฉันต้องเป็นคนไงถึงเงินร้อยล้านจะเป็นเรื่องปกติสำหรับฉันคุณจะไม่ได้สิ่งที่คุณอยากแต่คุณจะได้ในสิ่งที่เป็น normality หรือได้ในสิ่งที่เป็นปกติธรรมดาของคุณดังนั้นหน้าที่คุณคือแทนที่จะถามว่าทำไงถึงจะได้เพราะนั่นคือการยึดติดกับโลกภายนอกหรือ physical world แต่จริงคุณต้องกลับมาให้โลกภายในโลกภายในเป็นเหตุโลกภายนอกเป็นผลคุณไม่สามารถสร้างผลจากผลได้คุณต้องสร้างผลจากเหตุครับดังนั้นคุณต้องถามว่าทำยังไงคุณถึงจะสามารถเปลี่ยน state ในใจแล้วเป็นคนคนนั้นได้เมื่อคุณเป็นคนคนนั้นได้นะไอสิ่งที่คุณปรารถนามันจะเข้ามาหาคุณแบบง่ายๆแหละ